rogue เจอ rogue นานๆทีจะเจอนะเนี่ย
ระวังตัว
นานๆทีจะเจอ rogue กับ rogue ชนกัน
ไม่มีใครรอดจากโทสะของข้าไปได้
น่าสนใจแล้วเราผมขอเปลี่ยนไพ่ทุกใบเลยแล้วกัน การที่เราได้เริ่มทีหลังเราไม่ควรเก็บไอ้ไพ่ซาเรียลไว้บนมือ ผมควรแบบหาแบบ และก็ไม่ควรเป็นไอ้สองใบซ้ายนี่ด้วย นี่เป็นไพ่ที่หนักมือมาก
กำจัด
ๆ อือหือ
ให้ สิ้นซาก
และอย่างนี้อีกเราจะสามารถต้านต่อต่อต้านเขาได้ไหมเนี่ย จะเอาอะไรไปรอดถามจริง เอาสองใบนั้นกลับคืนมาได้ไหมอะ
แสงสว่างปกป้องข้า
โอ้ยโอชิฟ
ข้าคือความยุติธรรม
ไม่ดี ไม่ดีมากเลย แต่เกมนี้มันยังไม่จบ ต้องรอดูต่อไป เริ่มเฮือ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 โอ้โห
ข้าคือความยุติธรรม
พร้อมใจกันมาใช่ไหมเนี่ย มันจะจุกก็เนี่ย มันจะจุกไอตอนที่ไพ่ได้ประมาณเนี้ย ผมเคยบอกแล้วนะ ถ้าไพ่ไอ้ท้ายๆมันมาหมดเลยอะมันจะจุกอย่างนี้แหละ ใบบัฟ ตีบัฟ โอ้ ฟอก ความคาดหมาย เราบาดเจ็บหนักแล้ว ไปดีๆ ดีจริง ใช้ได้
ข้าคือความยุติธรรม
<coughs> มันเริ่มเห็นแล้วว่าเรามีความเป็นคาทุนนะครับ คุณต้องเห็นเรโน่บนมือผมด้วย คุณต้องเห็นเอนซอสกับยอกบนมือผมด้วย คุณเห็นแค่นั้นไม่พอ
แสงสว่างปกป้องข้า
โอ้โหได้ใบนี้จากลิงฟ็อกซ์เนี่ยนะ โอเค ลงอีก ลงอีก ลงอีกสักตัวนึง ลงอีกสักตัวนึง จะเชือดคุ้มๆหน่อย เออ buff ก็ได้ เอ้า จะ buff ไปแท็กหนึ่ง โอ้ ดีเลย อย่างนี้ บอดหมดอยู่ดี ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ
ข้าคือความยุติธรรม
thank you ทำให้ผมรู้ด้วยว่าบนมือของคุณมีไฟไฟ ดีไม่ดีมือหนักอาจจะแบบอาจจะอาจจะยื้อไปไหวก็ได้นะ
ออกไปจาก
โอเคเทรด
ของข้า
มีใบนี้ด้วยเนี่ยนะในเด็ก มีใบนี้ด้วยเนี่ยนะ เป็นเป็นแบบ เป็นออสที่แปลกนะ แล้วก็ buff ใช่ไหม buff มาเถอะ โอ้โกเฟสจริงๆเขาฆ่าเจ้าสี่สามเราได้เนี่ยแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ เขาเลือกที่จะมอบ option ในการจั่วแบบเจ๋งๆแล้วก็ดึงในสักใบหนึ่งขึ้นมือได้อีกด้วย นี่ดึงไอ้นี่ขึ้นมือก็ไม่เลวนะ แต่ว่าดึงเรโน่ขึ้นมือก็ก็ก็สวยเหมือนกันเก็บไว้ดึงเรโน่แล้วกัน เก็บไว้ดึงเรโน่ turn ต่อไปเล่นเจ้านี่ <coughs> อาจจะได้อาจจะได้ดึงกับเรโน่จริงๆอ่ะถ้าผมดึงไอ้เจ้าสี่สามขึ้นมือก็โอเคก็เป็น option ที่ดี <coughs> แต่ดึงเรโน่
นี่ไม่ต้อนรับเจ้า
เป็นไฟเออร์ฟลายที่ น่ารำคาญที่สุดเลย
งานฉลองสู่วิญญาณเริ่มแล้ว
Turn ต่อไปนะสิ่งที่น่าจะได้เห็นนะคือเรโน่แล้วแพนด้าเอาเรโน่ขึ้นมือเป็นโอกาสที่น่าจะได้เห็นนะ มันจะ go face เราจริงๆนะเนี่ยมันจะฆ่าเราครับ คนนี้คิดจะฆ่าผมครับ buff ให้ตัว buff อย่างนี้ ก็ยังพอไล่อยู่ มั้ง แซฟขึ้นมือตีตีเรโน่ดีกว่าไม่ต้องดึงเรโน่ขึ้นมือหรอก การที่ผมแซฟเจ้านี่เพราะผมอยากจะฆ่านี่ให้ตาย
ความเจ็บปวดรอเจ้าอยู่
ข้าคือความยุติธรรม
เราจะรวยกันแล้ว ฮัลโหล อืม ดีกว่าเยอะ ตอนนี้ผมค่อยๆดึงขึ้นมือ turn ต่อไปก็ได้แต่ turn ต่อไปน่าจะเป็นวาลีล่าแหละ
ออกไปจากป่าของข้า
เอาแยะ ทำไมอ่ะใบนี้มันนิยมขนาดนี้เหรอในใน ในโลกแบบนี้เนี่ยนะ แล้วแต่อ่ะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบ ไปเลือกความไปเลือกเด็กคุณได้คุณต้องเลือกเด็ก
ไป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  มา
เซวนาน่าสนใจมาก <coughs> เพื่อนเซวนาก่อนเถอะ เซวนาก่อนเซวนาก่อน
ข้าไม่มีเวลามาเล่นเกมหรอก
เพื่อให้เขาโชว์การเทรดตลกๆของเขาครับบังคับให้เขาใช้ชักมีดด้วย การ set up เซวานาร์ไว้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้ผมเล่นเอนซอสมีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช่ไหมล่ะเนี่ยบังคับให้เขา trade แปลกๆและชักมีดด้วยแล้วก็ต้องรับ damage ต่างหาก turn ต่อไปค่อยเล่นวาลิล่า จริงเอนซอสก็ไม่เลว เล่นเอนซอสดีกว่า เอ็นซื้อรอด <coughs> ถ้าเขาไม่ฆ่าเอนซอสผม turn นี้ ผมจะดึงเอนซอสขึ้นมือแต่ก่อนก่อนที่จะดึงเอนซอสขึ้นมือผมจะ trade ก่อน อีกอย่างหนึ่งเซวานาสผมมาเกิดทีหลังเกิดทีหลังเจ้านี่ พอเซวานาสเกิดเกิดทีหลังเจ้าเนี่ยถ้าเขามีการ trade เซวานาสผมอะโดยเอาเจ้านี่ตายด้วยนะผมมีโอกาสที่จะขโมยสองสอง นี่เขาน่าจะสร้าง โอกาสของเซวานาสให้มันแบบให้มันให้มันดีที่สุดสำหรับเขาอะนี่อะถ้าผมได้ไอ้สามสามนี่นะคุณจุกแน่ lock on เซวานาส ว้าบโอ้โห วันนี้ทำไมเซวานาสคุณทำงานได้ดีมากเลยอะ คุณคุณเป็นอะไรคุณเซวานาสวันนี้ โอ้โหเขาต้องยอมเอามาตีของตัวเอง อืม เยี่ยม เยี่ยมมาก ผมจะทรมานเขาโดยการไม่ฆ่าเขาครับ จะทรมานไปเรื่อยๆทำลายการ์ดไล่หนึ่งดูซิสเปลหนึ่งไอ้พวก
มาดื่มกันสิสหาย ข้าหิว ข้ากินเจ้า
ไอ้ไพ่บนมือนั่นน่ะใบไม่ใช่เหรอเนี่ยพวกโคบัตกับพิษร้ายคุณไปหมดเลยอะ จะตีไหมตีก็เป็นพิธีที่ถูกต้องนะอะตีก็ได้เป็นเป็นมันมันเป็น
ข้าคือความยุติธรรม
play ที่ถูกต้อง ทีนี้เล่นปุ๊บเซวานัสมาสองตัวครับ เพราะเซวานัสตายไปแล้วอีกทีหนึ่งโหถ้าได้ Shadow Step อีก turn หนึ่งนะเยี่ยมเลย
ข้ายังไม่พร้อม พลัง
โอ้นั่นลายนั่น ไม่เอาอะไรแล้วครับโกเฟสไม่เอาอะไรแล้วครับ ผมไม่อยากทำร้ายคุณมากไปกว่านี้เลย เนี่ยแหละดีแล้ว
ยินดีรับ
ข้าคือตัวยุติธรรม
พาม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 เซวนาอีกสองตัว ยอมแพ
ร้ายกาจมาก
้ นี่เซวนาตัวที่สี่แล้วนี่นี่ที่สามสิบสี่นี่ออกมาแล้วนะ
ข้ายอมแพ้
เมียวยอกสรอนเอาไว้ใช้ในตอนสุดท้ายจริงๆสุดท้ายของสุดท้ายเท่านั้นถึงจะใช้ยอกสรอน เขาคือไม้ตายก้นหีบ อ้าวมีคนอยากได้ deck list แน่ใจหรือเปล่า <laughs> ได้ทุกครั้งที่ผมเล่น deck นี้เสร็จผมก็โชว์ deck list อยู่แล้วล่ะ หมุนนานมากเลยอ่ะ ไม่เจอคู่ต่อสู้แล้ว ค้าง มาแล้ว
มาเอฟพบกับเจนพราวดมัว
คราวนี้โอ้โหเจอ mage เนี่ย
โดนหาที่เองนะ
ดูก่อนว่าเขาเก็บใบซ้ายสุดไว้หรือเปล่า
ไม่มีใครรอดจากโทสะของข้าไปได้
ถ้าเก็บก็แอบน่ารำคาญนิดๆ แต่นอกเหนือจากนั้นก็โอเค ไม่เอา เอ้ยตาเมื่อกี้ยังยังมีเขาเรียกว่าอะไรไล่โอ้โหเก็บใบซ้ายสองใบ ซาริลเซวานาร์โอ้โหโอ้โหหนักทั้งนั้น legendary หมดเลย จะเจ๋งขนาดไหนถ้าใบต่อไปเป็น legendary อีกใบหนึ่ง มันจะสวยมากเลยนะ
เวลาจะหมดแล้ว
ไม่ใช่หายตัว ปิงเฟส เขาไม่กริ้งผมก็ดีใจแล้ว ปิงเฟสเถอะเรามาเล่นกันแบบว่าชิวๆดีกว่านะ แต่ผมรีเลือดกับสามสิบได้ทีนึงอะผมก็โอ้เมกเมดเหรอ นี่ไม่ได้ไม่ได้เห็นเมกเมดนานมากขนาดไหนแล้วว่า ว่า deck อื่นไม่ได้เห็นนานนะ deck นี้ไม่ได้เห็นนานกว่าใครเพื่อนเลย
ข้าคือความยุติธรรม
จริง เมกเมดอะ เจ้านี่ทำ damage ใส่ผมห้าแล้วนะขั้นต่ำโอ้โห เปอร์เซ็นต์แพ้มาแล้ว โนถ้าไพ่ยังยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ผมตายแน่
เจ๋งทั้งนั้นเลย
โอเครอดละ
ข้าคือความยุติธรรม
แต่ไอไอไอเจ้าไอเจ้าห้าหนึ่งนี่กระแทกผมมาหลาย damage แล้วนะ สอง บวกสี่ กำลังจะโดนอีกห้า โอ้ยแสบจริงๆคนนี้ ใช้ได้และดูไพ่สิมันจะหนักไปถึงไหน ผมไม่ยอมแล้ว
อยากลองคุณไหม
หนักเกินบางทีอะ
เริ่มระบบ portal ออนไลน์
ชึกกระชักชึกกระชักอีก บิงซาริลผมทิ้ง ซาริลให้บวก attack แล้วก็ไม่มี minion on board ให้บวก attack โอ้ได้ใบนี้ก็ยังถือว่าลด attack ที่จะเข้ามาได้อีกหน่อยนึง ฆ่าได้ตัวเดียวเราจะฆ่าอะไรถ้าฆ่าเจ้านี่มันก็เกิดมาใหม่อีก ก็ต้องฆ่าฉึกฉักนี่แหละแต่ว่าฆ่านี่ก็ดีเหมือนกัน ไม่รู้แฮะยากอะ
อืม
และ deck เนี้ยชอบมีแอนโตไนดัสด้วยนะ
ข้าว่า
ชอบมีแอนโตไนดัสนะ deck เนี้ย ไพ่เราหนักเกินไป ค่าการ freeze หรือว่าค่าการลดค่าไล่ดี ค่าการลดค่าไล่ดีกว่า ต้องฆ่าแบบนี้ <coughs> เนี่ยถ้าเขามี fireball ผมก็ตายแล้วอ่ะ
เร็วเลย
fireball Frostbolt ผมตายหวังว่าเขาคงจะไม่มีนะ นะให้ผมได้เล่นเรโน่เถอะ โอ้โหสี่ damage ปัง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  นี่แบบนี่จริงๆนะ ถ้าผม ไม่ได้มีเรโน่นะ ตอนนี้นี่ผมแบบอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าคุณยอมแพ้เถอะไปนานแล้วอะ แต่ผมมีเรโน่ไงผมยังสู้ได้ไง
เราจะรวยกันแล้ว
มาขึ้นมือมา <coughs> ต้องใช้เลย ต้องใช้เลยเพื่อโชว์ให้เขาเห็นว่าคุณ push damage ยังไง ผมก็ยังมีเรโน่เพิ่มอีกสามสิบนี่เพิ่มไปแล้วยี่สิบเจ็ดนะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ไพ่แย่มากมันหนักหนักแบบหนักอึ้งเลยอะ ต้องเล่นเซวานา turn ต่อไป โอ้ยถ้าโดนอีกชุดหนึ่งนี่เราก็จะตายแล้วเหมือนกันนะ Eviscerate เหรอ Eviscerate ช่วยได้นะ อืม ถ้าเราเล่นเซวานา เขาเอา damage พวกนี้เข้าหน้ามาอีกโดนอีกสิบสองเขามี fireball ผมก็ตาย เอาอีกแล้วเจอสถานการณ์ที่แบบว่าเขามีนี่ผมก็ตายอีกแล้ว เด้งขึ้นมือไปให้หมดเลยดีกว่าแล้วค่อยมาเจอกันใหม่
คิดก่อน
เสร็จแล้ว
<coughs> แต่นี่เปิดโอกาสให้เขายิงเวทสี่ได้อีกครั้งหนึ่งนะแต่นั่นน่าจะเป็นนี่น่าจะเป็น option ที่ช่วยให้ผมแบบรอดตายได้ได้ได้ที่สุดแล้วอะ Shredder มาอีกรอบหนึ่งชึกกระชักมาอีกทีหนึ่งสวัสดีมาอีกด้วยไหม
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
เซวานากับอีวิส
ข้าไม่มีเวลามาเล่นเกมหรอก
คงไม่ตายหรอก อย่ามีไฟบอลสองใบก็พอแล้ว โพลีมอฟ <coughs> คุณ E N O Q X X โอ้สำหรับการเชียร์ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก่อนอื่น ลบ
จะหนีเงาแห่งความตายไม่พ้นหรอก
เขาคงไม่มีแปด damage ไม่สิกลายเป็นสิบสามละ หลอก เอื้อ หัว นั่นเจ็บมากเลยนะ <coughs> มันถึงร้ายกาจขนาดนี้เนี่ย ทำไมคุณทำแบบนี้ ทำไมคุณทำแบบนี้
เงาแห่งความตายคืบคลาน
ผมไม่มียอก ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นี่ แต่ต้องเล่นเพราะว่าผมไม่มีมีดอื่นนอกจากมีดนี้แล้วไง เขาเรียกว่าสะกิดบ้างเพื่อให้รู้ให้รู้จัก
ตายไร้
มารยาทครับ ตีผิดด้วยเสียเลือดหนึ่งปีรู้งี้น่าจะตีก่อนแล้วค่อย ฮิวก่อนเดี๋ยวดูว่าหนึ่ง เอช พี นั่นน่ะจะมีผลกับเกมนี้หรือไม่นะ แลกนั้นร้อยมันโดนกินแน่ๆแต่ขอ turn นึงแบบเงียบๆให้ผมแบบได้ลงเหอะ อะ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 โอ้โหตายด้วย มีเทรดปักปึกปึกปุ้งปึ้งโอ้โหจะตายแล้ว ไม่เทรดนี้ ไม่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 อืออะโดนอีกแปดเลโน่ผมไปแล้วผมไม่เหลือ option อื่นแล้วนอกจาก คนมีปีกคนหนึ่งช่วยผมได้ไม่ใช่คุณ แพ้มันสู้ไม่ได้อ่ะ แพ้แล้ว หน่อยแน่ มันก็ต้องแพ้บ้างอะไรถึงจะสนุก แต่ไม่หนุกเลยอ่ะ
เวลาเดินอยู่
ไม่มีวิธีอื่นจริงๆหรอไม่มีจริงๆหรอไม่มีจริงๆหรอ มันต้องจบโดยการล้อเล่นกับเราแล้วเอาไอ้แรงนร้อนยิงหน้าเราแน่เลย จบ เร็วเกินไป
เวลาเดินอยู่
มันพลาดตรงที่ว่าผมคิดจะเล่นวาลิล่าเพื่อเพื่อหลุดพ้นจากการโจมตีนะกลับกลายเป็นว่าเปิดโอกาสให้เขาเล่นแร็กนาร้อนยิงหน้าฟรี
ต้องรีบเลือกแล้ว
ๆไม่เหลืออะไรแล้วอะ ไม่เหลือ
เวลาเดินอยู่
การฉลองสู่วิญญาณเริ่มแล้ว
ความตายไร้
มันก็จบอยู่ดีนะเว้นแต่มันจบอยู่ดีอ่ะมันเทรดปึกตึงยิงปิงตีหน้าเอานั่นยิงตีโอ้โหจบ กินไม่ได้กินคือแพ้เลยไง
ไม่มีใครผ่านข้าได้
มีเดอะแบล็กไนท์อีก
วันนี้เป็นวันของเจ้า
คุณไม่ได้ฆ่าผมหรอก ผมแค่ถอยออกมาก่อน ถอยป่าสิ รีดเร็วเกินไปแล้วไพ่เรามันหนักมากด้วย เมเดีย คงไม่ทะลึ่งเป็นเมกเมดอีกหรอก
โดนหาที่เองนะ
ไม่มีใครรอดจากโทสะของข้าไปได้
ถ้าเมื่อกี้มียอกมาน่าเล่นนะ ไม่ควรครับเราควรเก็บพวก เอส ไอ เซเว่น Panda Backstab มากกว่าจบกัน เอาไพ่พวกนั้นคืนมาสิ เพราะเนี้ยอาจจะเป็นเหมือนไพ่ไพ่ต้นเกมนะประจับใจศูนย์แต่ความเป็นจริงอะของผมมันไม่ใช่ของผมใบนี้คือไพ่แบบ late game อืม โอ้อีวิสกลับมา มาสิ
สุดยอดการค้นพบเลย
Secret <coughs> คาทูนมาทำไมตอนนี้ เพื่อนไปเป็นไปได้สูงว่าเขาจะเล่น Secret แต่ Secret อะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ข้าคือความยุติธรรม
จริงๆไม่อยากทำแบบนี้นะ ไม่อยากทำแบบนี้แล้วเนี่ย ลุ้นอยู่ โอ้ ไม่ใช่ อุ้ย secret ที่ไม่ได้ดึงมาจากใน deck คืออะไรอ่ะ แต่ต้องเล่นอ่ะ ถ้าไม่เล่นตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้วอ่ะ
ขอบใจ
อย่านะ อ้า โอ้โห แต่ทำให้เราได้ The Coin มาก็ยังดี คอยและ secret โอ้โห แสบมาก โอเค ขอให้เป็น counterspell นะครับ ขอร้องจงเป็น counterspell เยี่ยม thank you ไม่มีประโยชน์อยู่ดีอะ
ฮะ ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
เหมือนได้ทำลาย counterspell เขาไปด้วย แล้วฆ่าบอร์ด โอเค และ mana ก็สมบูรณ์แบบ มีอีกเหรอ secret เยอะจังเลยอ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้เล่น secret กันแบบมากจัง แล้วก็ใบห้าใช่ไหม
สายแล้ว สายแล้ว
อู้ เอาแยะ เรโน่แจ็คสันก็ไม่มา ขึ้นมือขึ้นมือไปก่อน ขึ้นมือไปก่อน <coughs> เชิญต่อไปค่อยว่ากัน ลงมาอีกสิ คือถ้าเรโน่แจ็คสันไม่มีอยู่บนมือ มันไม่ปลอดภัยมากๆที่จะ
สายแล้ว
ขอให้เป็น counterspell อีกทีแล้วกัน
สายแล้ว
โอเค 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 ขอให้เป็น counterspell อีกทีนึง เพราะ Explosive Rune มันหลุดไปแล้วสองโอ้ไม่เป็นไร เจ้านี้ปลอดภัยกว่า จะได้เช็คด้วยเป็น counterspell จริงหรือเปล่า
ท่านทำนายข้างั้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ดีขึ้นเยอะ แต่ก็ ก็ไว้ใจไม่ได้อยู่อะ อย่าโดนขวาเยอะนะ โดนซ้ายเยอะหน่อย สองใบเลยเหรอ โอ้ถ้าตัวขวาไม่ตายนี่คุณเสร็จแน่ ไม่ตายด้วย โอเค เหลือหนึ่ง ให้ เอาก็ได้ <coughs> เก็บไปนี่ไว้ไว้ใช้กับเจนี่ อันนี้เหมือนแบบรีเลือดให้มันด้วยไง
ข้าคือความยุติธรรม
เอ๊ะค่อยเอาคืนจากตอนนี้ก็ได้ turn เก้าเล่นนี่ turn สิบผมใช้อันนี้ได้สองครั้งทำ damage ได้สี่ น่าจะโอเคแล้วนะเราเบรกเกมเสิร์ฟเขาได้แล้วอะ
<laughs> ได้เวลาเรียกเลือดแล้ว
ต้อง ping ตัวเองถูก เปลี่ยน play ทันทีเพราะว่าเขาเล่นในนี้
พิษเจ๋งๆทั้งนั้นเลย
วานิล่าเก็บไว้ก่อนนะ
คาตูนคาตูนคาตูน
อืมอืมเอาคืน turn ต่อไปก็จะจบด้วยคาทูนของเราครับ
เอาไงดี เอาไงดี
ชนะเลยเยี่ยม
อยากลองชิมไหม
เล่นได้ดีครับ ผมเบรกเกมเสิร์ฟคุณได้คุณฮิกอัพ นั่นเป็นโอกาสที่เปิดให้ผมเอาชนะคุณได้